WINNER STUDY.
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับ WINNER SHORTNOTE วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเนื้อหาที่อยู่ในเล่ม WINNER SHORTNOTE กันครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่รวบรวมเอาเนื้อหาทั้ง 8 วิชาหลักมาไว้ให้น้องๆ ได้ใช้เพื่อเตรียมตัวก่อนลงสนามแข่งขันนั่นเอง เนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้เป็นเนื้อหาในวิชาเคมีครับน้องๆ ซึ่งเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับปริมาณสารสัมพันธ์ครับ คราวที่แล้วเราเรียนรู้กันไปเกี่ยวกับโมล มวล การหามวลของสาร หาจำนวนอะตอม จำนวนโมเลกุล ปริมาตรที่ STP และกฎอโวกาโดกันไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการหาปริมาณต่างๆ กันต่อครับน้องๆ เรามาเริ่มกันที่การหามวลเป็นเปอร์เซ็นต์กันครับ โดยสูตรที่เราใช้ก็คือร้อยละของธาตุเท่ากับมวลของธาตุคูณ 100 ส่วนโมเลกุล น้องๆจำวิธีการหามวลของธาตุกับมวลของโมเลกุลกันได้ไหมครับ เรามาทบทวนกันหน่อยครับ พี่จะยกตัวอย่างการหาโมเลกุลของแอมโมเนียมไนเตรตซึ่งมีสูตรเคมีก็คือ NH4NO3 กันครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าธาตุแต่ละตัวเนี่ยมีเลขมวลเท่ากับเท่าไหร่กันก่อนครับ เริ่มจากไนโตรเจนมีเลขมวลเท่ากับ 14 ไฮโดรเจนมีเลขมวลเท่ากับ 1 ออกซิเจนมีเลขมวลเท่ากับ 16 เมื่อเรารู้เลขมวลของธาตุทุกตัวแล้ว คราวนี้เราก็สามารถหามวลโมเลกุลกันได้เลยครับน้องๆ จากสูตรเคมีเราจะเห็นได้ว่ามีไนโตรเจน 2 ตัว ดังนั้นเราต้องนำเลขมวลของไนโตรเจนคือ 14 คูณ 2 ครับ ต่อมาเรามาดูไฮโดรเจนกันครับ จากสูตรเคมีไฮโดรเจนมี 4 ตัว ดังนั้นต้องนำเลขมวลของไฮโดรเจนคือ 1 คูณกับ 4 ครับ ต่อมาเรามาดูตัวสุดท้ายนั่นก็คือออกซิเจนกันครับ จากสูตรเคมีออกซิเจนมี 3 ตัว ดังนั้นต้องนำเลขมวลของออกซิเจนคือ 16 คูณกับ 3 นั่นเองครับ จากนั้นให้เราหาผลลัพธ์ทั้งหมด ซึ่งคำตอบที่ได้จะเท่ากับ 80 ครับ และนี่คือวิธีการหามวลโมเลกุลนั่นเองครับน้องๆ แต่ถ้าโจทย์ถามว่าให้หามวลของธาตุไนโตรเจนในแอมโมเนียมไนเตรต อันนี้ก็ง่ายๆเลยครับ คือให้น้องๆสนใจแค่ไนโตรเจนเท่านั้น ไนโตรเจนมีเลขมวลเท่ากับ 14 ในสูตรเคมีมีไนโตรเจน 2 ตัว ดังนั้นก็ให้นำเอาเลขมวลของไนโตรเจนคือ 14 คูณด้วย 2 คำตอบที่ได้ก็คือ 28 ครับน้องๆ เรากลับมาที่วิธีการหามวลเป็นเปอร์เซ็นต์กันครับ ตัวอย่างเช่น พี่จะหาว่าในแอมโมเนียมไนเตรตนี้มีไนโตรเจนกี่เปอร์เซ็นต์ พี่ก็สามารถหาได้จากในสูตรนี้ได้เลยครับน้องๆ ก่อนอื่นเราก็ต้องหามวลของไนโตรเจนและมวลโมเลกุลของแอมโมเนียมไนเตรตกันก่อนครับ แต่เราได้หากันไว้แล้วเมื่อกี้นี้ โดยมวลโมเลกุลของแอมโมเนียมไนเตรตมีค่าเท่ากับ 80 ส่วนมวลไนโตรเจนมีค่าเท่ากับ 28 เราแทนค่าในสูตร แล้วหาคำตอบออกมาก็จะได้ค่าเท่ากับ 35% นั่นเองครับน้องๆ ซึ่งในหนังสือ WINNER SHORTNOTE พี่ได้เขียนสรุปไว้ให้น้องๆแล้วนะครับ น้องๆสามารถกลับมาทบทวนอ่านกันได้เลย ต่อมาเรามาดูวิธีการใช้สูตรอย่างง่าย หรือสูตร empirical และสูตรโมเลกุลกันครับน้องๆ เรามาดูตัวอย่างกันครับ หากสารประกอบหนึ่งมีเหล็กร้อยละ 72.4 และมีออกซิเจนร้อยละ 27.6 สูตรโมเลกุลของสารนี้เป็นยังไงครับ จากสูตรเมื่อกี้การที่เราจะหาสูตรโมเลกุลได้ เราต้องทำการหาค่าในสูตรอย่างง่าย หรือสูตร empirical กันก่อนครับ ดังนั้นพี่จะเริ่มทำจากสูตรอย่างง่ายนี้ก่อนนะครับน้องๆ จากโจทย์เรารู้ข้อมูลปริมาณสารของทั้งเหล็กและออกซิเจนแล้ว ดังนั้นแทนค่าลงในสูตรได้เลยครับน้องๆ ต่อมาเราก็จะรู้มวลอะตอมของแต่ละธาตุ หากน้องๆเปิดตารางธาตุมวลอะตอมของเหล็กเท่ากับ 56 มวลอะตอมของออกซิเจนเท่ากับ 16 จากนั้นเรามาหาผลหารของ 72.4 กับ 56 ซึ่งจะได้เท่ากับ 1.29 พี่ปัดเศษทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับน้องๆ ต่อมาเรามาหาผลหารของ 27.6 กับ 16 ซึ่งจะได้คำตอบเท่ากับ 1.73 ซึ่งพี่ได้ปัดเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเหมือนกันครับ ในการทำนะครับน้องๆ เราต้องพยายามทำให้ตัวเลขทุกตัว มีค่าใกล้เคียงกับจำนวนเต็มให้มากที่สุด ดังนั้นขั้นต่อมาพี่จะนำ 1.29 หารทั้ง 2 จำนวนครับ 1.29 หาร 1.29 ได้เท่ากับ 1 ส่วนด้าน 1.73 หาร 1.29 คำตอบพี่จะปัดทศนิยมเป็น 2 ตำแหน่งนะครับ ก็จะได้ 1.34 น้องๆ จะเห็นได้ว่าคำตอบที่ได้มีจำนวนเต็มแล้ว 1 จำนวน อีกจำนวนหนึ่งก็คือ 1.34 ถ้าอย่างนั้นเราปัดเป็น 1 ได้เลยใช่ไหมล่ะครับน้องๆ ไม่ได้นะครับ ถ้าทศนิยมตำแหน่งที่ 1 เป็น 0.2 ถึง 0.8 ห้ามปัดนะครับ ให้เราหาตัวคูณมาคูณ เพื่อไม่ให้ทศนิยมในตำแหน่งที่ 1 อยู่ในช่วงที่พี่ว่าไว้ครับ พี่จะลองคูณด้วย 2 ก่อนนำ2คูณทั้ง 2จำนวนครับ เมื่อเราคูณด้วย 2 จะเห็นว่าทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ยังอยู่ในช่วง 0.2 ถึง 0.8 อยู่ ดังนั้นเราหาตัวคูณใหม่ครับ ถ้าพี่จะลองคูณด้วย 3 นำ3คูณทั้ง 2จำนวน เมื่อเราคูณด้วย 3 จะเห็นว่าทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ไม่ได้อยู่ในช่วง 0.2 ถึง 0.8 แล้ว ดังนั้นเราสามารถปัดเป็นจำนวนเต็มได้เลยครับ และคำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับ 3 ต่อ 4 นั่นเอง ดังนั้นสูตรโมเลกุลที่ได้จะเป็นดังนี้ครับ และนี่คือวิธีการหาสูตรโมเลกุล ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับน้องๆ ต่อมาเราจะมาพูดถึงวิธีการหาค่าต่างๆ ในเรื่องความเข้มข้นของสารกันครับน้องๆ คำที่เรามักเจอกันบ่อยๆ ก็จะมีร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร ร้อยละโดยมวลต่อมวล หรือเรียกว่าโดยมวล และร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตร หรือเรียกว่าโดยปริมาตรครับ เรามาดูที่ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรกันก่อนครับ ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรหมายถึงในสารละลาย 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรจะมีตัวละลายกี่กรัม ตัวอย่างเช่น หากบอกว่าร้อยละ 5 โดยมวลต่อปริมาตร นั่นหมายถึงว่าในสารละลาย 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรจะมีสารอยู่ 5 กรัมครับ ต่อมามาดูที่ร้อยละโดยมวลต่อมวล หรือจะเรียกว่าร้อยละโดยมวลก็ได้ครับ ร้อยละโดยมวลต่อมวลหมายถึง ในสารละลาย 100 กรัม จะมีตัวละลายกี่กรัม ตัวอย่างเช่น หากบอกว่าร้อยละ 2 โดยมวลต่อมวล นั่นหมายถึงว่าในสารละลาย 100 กรัม จะมีสารอยู่ 2 กรัมครับ ต่อมาครับน้องๆ เรามาดูกันที่ร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตร หรือจะเรียกว่าร้อยละโดยปริมาตรก็ได้เช่นกันครับ ร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตรหมายถึงในสารละลาย 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีตัวละลายกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ตัวอย่างเช่น ถ้าหากบอกว่าร้อยละ 4 โดยปริมาตรต่อปริมาตร นั่นหมายถึงว่าในสารละลาย 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีสารอยู่ 4 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ต่อมาครับน้องๆ คือหน่วยความเข้มข้น molarity หรือ molal หมายถึงในตัวทำละลาย 1 กิโลกรัม มีตัวละลายกี่โมล ตัวอย่างเช่น หากบอกว่า 3 โมลนั่นหมายถึงว่าในน้ำ 1 กิโลกรัม หรือ 1,000 กรัม จะมีสารอยู่ 3 โมลครับ ต่อมาครับก็คือเศษส่วนโมล หมายถึงโมลของสาร 1 ต่อมวลรวมของสารทั้งหมดในสารละลาย เรามาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจมากขึ้นดีกว่าครับน้องๆ จากโจทย์ตัวอย่างเขาให้หาเศษส่วนโมลของกรดไฮโดรคลอริก 2 โมลต่อกิโลกรัม ว่ามีค่าเท่าใด โจทย์กำหนดให้กรดไฮโดรคลอริก 2 โมลต่อกิโลกรัมมา หน่วยความเข้มข้นนี้ก็คือหน่วยของ molarity หรือโมแรลนั่นแปลว่าโจทย์ให้กรดไฮโดรคลอริกมา 2 โมแรลซึ่งหมายถึงในน้ำ 1,000 กรัม จะมีสารอยู่ 2 โมล แสดงว่าโจทย์ให้โมลของกรดไฮโดรคลอริกมาแล้วก็คือ 2 โมล ต่อไปเราก็หาโมลของน้ำว่าน้ำ 1,000 กรัม เป็นกี่โมล เราหาโมลของน้ำได้จากสูตรมวลต่อมวลโมเลกุลครับ มวลของน้ำก็คือ 1,000 กรัม มวลโมเลกุลของน้ำคือ 18 นำมาหารกัน แล้วพี่ปัดทศนิยมเป็น 1 ตำแหน่ง จะได้เท่ากับ 55.6 ครับ จากนั้นเรานำโมลน้ำไปใส่ในสูตรเพื่อหาคำตอบออกมาครับ ซึ่งพี่ปัดทศนิยมเป็น 3 ตำแหน่งก็จะได้คำตอบเท่ากับ 0.035 นั่นเองครับ ต่อมาเป็นหน่วยความเข้มข้นโมลาร์หมายถึงในสารละลาย 1 ลูกบาศก์เดซิเมตร จะมีตัวละลายกี่โมล และนี่คือจุดที่พี่ๆจุฬาเขาเน้นให้ เพราะออกสอบบ่อยนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนหน่วยความเข้มข้นของโมลาร์และร้อยละครับ ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญนะครับน้องๆ หากน้องๆอยากดูทริคหรือสรุปต่างๆ สามารถดูได้ที่หนังสือ WINNER SHORTNOTE ได้เลยครับผม สิ่งเหล่านี้ทางพี่ๆทีมจุฬาได้รวบรวมไว้ให้น้องๆ ได้ใช้อ่านทบทวนกันก่อนสอบแล้วนะครับ น้องๆสามารถพกพาและก็หยิบไปอ่านได้ทุกเมื่อเลย วันนี้เรายังทำโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ หากเราฝึกบ่อยๆ อ่านทบทวนบ่อยๆ เชื่อพี่เถอะครับ สักวันหนึ่งน้องๆก็จะทำได้เองแหละครับ ครั้งหน้าพี่ๆจะมีอะไรดีๆ มานำเสนอให้น้องๆ ได้เรียนรู้กันอีก ต้องคอยติดตามกันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าไม่มีความฝันใดสูงเกินกว่าใจที่มุ่งมั่น และเพียรพยายามครับ สู้ๆนะครับน้องๆ วันนี้พี่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ